เจ้า'ยุเดนอีสานใต้นะครับวันนี้ พบกับร้อยสิบน้องเน่าครับผม ตรงนี้เลยครับทรงชิงครับ ใส่เจเบอร์สิบอีกนะ เออบาล
สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ้า'ยุเดนอีสานใต้ครับวันนี้ผมก็จะมา เนี่ย ลอกสียามนะครับเนี่ยจากสีน้ำเงินให้เป็นสีอลูมิเนียมนะครับ โดย ใช้งบแค่ห้าสิบบาทนะ นี่ นี่ครับ โซดาไฟครับ ห้าสิบบาทไปหาซื้อตาม ร้านไอ้วัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ ได้อย่างเยอะเลยห้าสิบบาท เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องเทน้ำใส่ครู่ก่อนนะครับ แล้วก็ เทโซดาไฟลงไปครับ แล้ว ก็ตักน้ำใส่เข้าไปครับ ให้เต็มครู่ครับดู แล้วก็เราก็วัดปริมาณเรา เฮ้ยครู่แตก ให้อุดก่อน ครู่รั่วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาอะไรอุดก่อนเอาไม้ผมก็เอาไม้อุดครับ ก็ใส่น้ำไป ใส่ประมาณสักครึ่งน้ำนะครับ ประมาณนี้นะ ใช้ได้ แล้วก็เอา ผมก็เทโซดาไฟลงไปเลยนะ ให้มันแบบส่วนผสมเยอะก็ใส่เยอะ แล้วก็คนหาไม้คน ลองหาคนดีกว่า ร้อนนะ อันตรายครับท่านผู้ชม แล้วแล้วก็ ทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาดูอีกรอบหนึ่งครับ นี่นี่มาดูมาเริ่มเปลี่ยนแล้ว นะ มากันเร็วๆหน่อย ตอนแรกน้ำใสครับมันเริ่มแล้วเห็นไหม อันนี้มันผมถ่ายตอนมืด เห็นไหมเนี่ยความแตกต่างแป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่ง นี่ครับผ่านไปสักพักแล้วน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกมาให้ดูก่อน นี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็จะประมาณนี้แหละครับ เอาไว้อีกสักพักหนึ่ง โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างก่อนนะครับอันนี้ก็เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวดูดูดู เดี๋ยวผมเอาไปล้างก่อนนะครับนี่มันก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะติดนิดๆหน่อยเราล้างไปก็พอดี ล้างก่อนครับ อันนี้ก็เสร็จครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ ดูดู ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถ่ายมันกำลังจะค่ำแล้วก็มืดพอดีเลยครับ กดปิดเลย โอเคครับแล้วก็ล้างข้างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ แล้วก็ผมจะใส่อีกข้างหนึ่งนะ ไป แคบแล้วก็ทิ้งไว้สักพักครับ อันนี้มันจะออก น้ำเงินนิดๆหน่อยนะก็ล้างออกล้างก็ออกแล้วนะครับ เจอกันครับวัยรุ่นเอวยาว นี่ก็อีกข้างหนึ่งก็ดูดิกำลังเดือดเลยพี่น้อง ดูดู ดูดูมือมือ ดูดูกำลังเดือดเลยแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเอาไปล้างอ่ะ ดูดิ นี่ ครับล้างก่อนนะครับ ตามมา ผมว่ายังไม่ค่อยสะอาดนะ ดูดู ร้อนเลยยังร้อนอยู่เลย นี่ครับ ไปจุ่มต่อเลย แล้วจุ่มต่ออีกสักนิดนึงข้างนี้ นี่ดู อันนี้อีกข้างหนึ่งมันไม่ค่อยมันเหมือนกับมันไม่ค่อยออก อ่ะไปล้างต่อเลยดู ก็ถู ใช้ผ้า แฟบแล้วก็ถู แล้วก็ล้างออก โอ้เขาเปิดเพลงเนา มืดแล้วยังจะเปิดอีก ไม่ได้ดังใจเลย นี่ นี่เป็นไงล่ะ
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Remember the first time we met, you sat the mall with your friends. I was scared to approach ya, but then you came closer, hoping you would give me.